คนไข้มาด้วยมีอาการปวดบวมนะครับ ตรงช่วงบริเวณตรงแถวตรงกล้ามเนื้อตรงทรวงอกตรงกับตำแหน่งของกล้ามเนื้อ pectoralis minor นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีรอยเขียว เป็นจ้ำๆนะครับ อยู่ตรงช่วงบริเวณทรวงอกครับ เนี่ยเจอว่าเป็นลักษณะของเป็น hematoma ก็คือเหมือนมีเลือดออกในตัวกล้ามเนื้อ pec minor อันนี้คือโซนปกตินะครับ ที่เห็นดำๆก็คือซี่โครงแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อ pectoralis minor อยู่ชั้นเหนือข้างบนซี่โครงเนี่ยพอเราไล่มาเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีลักษณะที่แบบว่าเป็นสีดำมากขึ้น ที่มีสีดำก็คือเหมือนแบบเป็นเขาเรียก hematoma ก็คือเหมือนมีเลือดออกที่อยู่ข้างในตัวกล้ามเนื้อ นี้พอเราไล่มาตรงดูตรงช่วงแนวกลาง ก็คือเนี่ยฮะตำแหน่งมันก็คือเราจะเห็นเดี๋ยวนะ พอ ทำอัลตราซาวน์นะครับ คือโดยปกติแล้วพวกเส้นเลือดเนี่ยมันจะอยู่ตรงตำแหน่งของ interfascial ก็คือเป็นผังผืดที่มันอยู่ระหว่างกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงเส้นเลือดเนี่ยน่าจะอยู่เข้าใกล้กล้ามเนื้อ แล้วก็อาจจะโดน กระทบกระแทกนะครับ หรือมันก็เลยทำให้เหมือนมีเลือดออก จะเห็นไอ้ตุ๊บๆเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเส้นเลือดทำให้มีเลือดออกเนี่ยทำให้มีเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีเลือดออกในตัวกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเลยทำให้มีบวมค่อนข้างเยอะกว่าปกติได้ครับ